สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่องพี่ Kookkai Thai Dutch อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ไก่จะมาเสนอ ผลไม้อย่างหนึ่งที่พี่ไก่ไม่เคยกินเลย อยากรู้ไหมว่าลูกอะไร ดูกันชัดๆอีกทีนะคะ นี่คือลูก มะม่วง
มะม่วงหาวมะนาวโห่
มะม่วงหาวมะนาวโห่ เป็นลูกแบบนี้เนาะ แต่อยู่ข้างๆนี่จะเป็นลูกไหนนะทุกคนเคยกินไหม ลูกไหนถ้าสีเข้มๆนี่จะออกหวานหน่อย นิ่มๆ ถ้าสีแบบนี้จะออกแข็งๆยังไม่หวานมากแต่ก็ทานได้หมดเลย ใครจะทานแบบสดๆก็ได้นะ ส่วนมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยเขาบอกว่ามี สรรพคุณมากมายเลยนะคะ แต่ รสจะออกเปรี้ยวๆเมื่อกี้ได้ชิมไปแล้ว และลูกสาวก็บอกว่าให้กินกับ กะปิน้ำปลาหวาน หรือว่ากินกับ น้ำปลาพริก พริกเกลือ เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าพริกเกลือเป็นยังไง นี่ มีเกลือ แล้วก็มีพริกแบบนี้ ถ้าใส่น้ำตาลนิดหน่อย เกลือ เดี๋ยวเราก็เอาลูกนี้มาจิ้มจิ้ม กินกับพริกเกลือ เปรี้ยวฝาดขม ง่าย อยู่นี่หมดเลย แต่เขาบอกว่าให้เอาเม็ดออกนะ แต่พี่ไก่ลองกินทั้งเม็ดนี่แหละ อร่อย มะม่วงหาวมะนาวโห่เป็นผลไม้ เปรี้ยวจี๊ด แต่ว่ามีสรรพคุณทางยานะคะ ช่วยชะลอ ความแก่ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย เห็นบอกว่า รสเปรี้ยวแบบนี้ ช่วยลดความอ้วนได้นะคะ แต่เขาบอกว่า เป็น สมุนไพรที่แบบว่าอยู่ในตำรับยาของไทยมาแต่โบราณแล้วนะทุกคน ใครเคยชิมบ้าง ผลไม้เปรี้ยวจี๊ดเลย เมื่อเรารู้จักมะม่วงหาวมะนาวโห่แล้ว เราก็มารู้จักกับลูกไหนกันนะคะทุกคน ลูกไหน ลูกพรุน หรือว่าลูกพลัมนะคะ มีสรรพคุณทางยาเหมือนกัน ช่วยลดความอ้วนต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย บำรุงหัวใจด้วยค่ะ แต่ถ้ากินเยอะๆนี่ก็ เป็นยาระบายด้วยนะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆ ที่เรากินก็จะเป็นลูกพรุนแห้งเนาะ ที่ว่าช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ นี่ไปซื้อมานี่โลเท่าไหร่ 40 บาท พี่ไก่ก็จะเลือกที่มันแบบ นิ่มๆ ค้ำๆแบบนี้มันออกจะหวานๆเนาะ แล้วทั้งหมดนี่ก็ ของเปรี้ยวสำหรับวันนี้เราก็จะกินกับ พริกน้ำปลาหวาน หรือ พริกเกลือ แสนอร่อยนะคะ เรากินคลายร้อนกันนะคะ ทุกคน เป็นเมนูแนะนำค่ะ อันนี้จะลองชิมแบบนี้นะ แบบไหนดี แบบนี้ จิ้มลงไปเลย อร่อยมาก ส่วนลูกไหนก็ ไม่มีขาตั้งกล้องเราก็ใช้ มือจับไปด้วยกินไปด้วยแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นลูกไหน ก็มาจิ้ม กับ นี่พริกน้ำปลาหวานอร่อยไหมลองชิมดู อร่อยมากๆ ค่ะงั้นคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ไก่ด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า